อ๋อโธ่มาวันนี้พี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นกำลังบุกกำลังเบิก มาวันนี้ตั้งวงกบแล้ว บ่มีเคาะเลาะคะและ บ่มีกระปูดกระปีดเลยอันนี้ อ่ารุ่น อิหยังก็ แบบบ่มีเสาเนาะ อ่ารุ่นแบบบ่มีเสาพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็เอาไม้จับเรียมคักแน่เด้ มีแต่ฝนเนาะ ในมุงก่อน
ในมุงก่อน
โอ้ยเพิ่นออดแอดคือกันเนาะทั้งอ้ายเจ้าก็ได้เออทั้งอ้ายน้องซอยนางเอกมาแต่เลี้ยงควาย อ๋อกี่ต้มกี่คน เต็มส่งบัดเลย <laughs> เออ คุยตู้พี่น้องเอ้ยเนาะจักโตสองโตติ
โดย
เออ อืม ยังบ่ได้เข้าคอกอยู่บ่พี่พี่น้องเอ้ย น้องมี มาแล้วบาทนี่ ย่างจึงจึงบ่จะฮอดเฮือน เมื่อยแฮง อ๋อโธ่เอาสบายดี
โดยสบายดี
อ๋อมาแต่ไส
มาแต่เลี้ยงงัว
แต่เลี้ยงงัว
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยบ่เห็นน้องมีในลุกแบบนี้จักเทื่อ มาบัดนี้เราก็เห็นบาทนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ อ๋อโธ่มาวันนี้พี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นกำลังบุกกำลังเบิก มาวันนี้ตั้งวงกบแล้ว เนาะอยู่บ้านน้องซอยของน้ำน้องซอยพี่น้องเอ้ย สวยสดงดงาม เนาะ หลักการของสร้าง ฝีมือดี เนาะ อ่าเจ้ามื้อนี้ เฮ็ดผู้เดียวเลยมื้อนี้เนาะหลังจากฝนบ่ตก อ่าพอน้องมี อ่า เอาเอาพี่น้องไอ้เนียบรีผู้เดียวไม่ใช้สอใจเลยเนาะ <laughs> บริสอก็ไปเลยเนาะ เออ เฮ็ดไป คนเดียวเลยพี่น้องเนียบรีเนาะเรากอกับพี่น้องเลยนี่ อ่าเจ้า บ่มีเคาะเลาะคะและ บ่มีกระปูดกระปีดเลยอันนี้ อ่ารุ่น อิหยังก็ แบบบ่มีเสาเนาะ
อืมไม่ใช่
อ่ารุ่นแบบบ่มีเสาพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็เอาไม้จับเหลี่ยมคักแน่ได้พี่น้องนี่เนาะ อ่า แล้วก็สาบอืม เขาว่าสิพ่อนะปูนยังไงเนาะ
ปูนก็จะบ่พอเลย
ปูนบ่พอบ่
เพิ่มเพิ่มเติมอีกสิบปู
อ่า ถึงสิบผู้ ตาคักปาดนี่ <laughs> เพื่อสาบเนาะ
แม่นครับเพื่อโลเด้
อืม อ่า พี่น้องเอ้ยเป็นเวลาตอนนี้กะ สามโมงสิเข้าสามโมงครึ่งแล้วเนาะก็จะได้อวยกลับคืนเมื่อสู่ภูมิลำเนาได้บาดนี้ทั้งบ่าวบุญสาละวันพร้อมทีมงาน เพราะว่าขึ้นมากะสี่มื้อเต็มห้ามื้อพี่น้องเอ้ย อ่า พอดีกลับคืนมา ขากลับขาเมื่อแวะเข้ามาเบิ่ง เยี่ยมยามน้องซอยพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีก็เห็นทางอ้ายสร้างเพิ่นกำลัง ก่อ เนาะต่อเติม ห้องน้ำน้องซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าขัดคนเดียวเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยจวดอะไร อ่า ปีใหม่เรามือลายมือเราเนี่ยก็บ่ธรรมดาเนาะ ทางอ้ายเฮ็ดแล้วเบิดจังสิขุดบาดเดียวเนาะ
แม่น
อืม
บ่บ่หมายถึงว่าแล้วหมดคือในมุ้งเลยจะสิขุด
หมู่นี่จะขุดเนาะ
เพราะว่าพ้นลง
เออ เลย
หลายเดือน
มีแต่ฝนเนาะ
เดือนฝนเดือนชุก
ในมุงก่อน
ในมุ้งแต่ก่อนค่อย
อืม
ฝนตกก็บ่เฮ็ดเวียกได้เด้
เลย
สาธารณะได้เด้ฝนตก
แม่น เฮ้ทางอ้ายน้องซอย สบายดี
อ้าวสบายดี
น้องซอยไปไส
ไปเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงควาย
แม่น
เออ <laughs> อืมไปเลี้ยงควายส่วนน้องมีไปเลี้ยงงัว
อืม
เออ <laughs> วันเสาร์วันอาทิตย์เด้น้องมีเหมือนกัน อืม ต้องช่วงเวลาแรงๆมาแล้วคนมาเนาะ
แม่น
อืมเจ้าก็หนึ่งเข่าทาเนาะ หนึ่งเข่าเป่าไพ่ทา
แม่น โดย
<laughs>
บ่โดนก็มาแล้ว
เออ อืม กินข้าวยังมาเนี่ย
จักสิกินกับหยัง
อืม
แต่เช้าก็ยังบ่ได้กินข้าวอยู่
ห่าน สิเป็นคือน้องสาวใช่เนาะ
<laughs> มันบ่อยากมันกินบ่ลงซ้ำ
<laughs> อืมมันเป็นอะไรคือบ่อยากกินข้าวกินน้ำ
จักมันกินบ่แซ่บ
อืม
กินบ่ลงจักมันเป็นหยัง
เมื่อย
แม่น
นั่นแหละ เป็นเลือดโรคเดียวกันกับน้องอีกซะบ่เนาะ น้องสาวกำลัง ดีขึ้นมาแต่อ้ายชาย คือว่าเป็นเจ็บแข้งเจ็บขาบ่
แม่นเป็นอยู่ช่วงหลังนี่ก็ได้
อืม
ไปซักยาแล้วแต่ว่าอัน
อืม
อาทิตย์หนึ่งแหละ
เลย โอ้ยเป็นออดแอดคือกันเนาะทั้งอายเจ้าก็ได้เอ้ยทั้งอายน้องซอยเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยทั้งตู้แม่ไม่ใช่จ้ะ
แม่น แม่จะไปไสมีแต่ข้อยแหล้วอยู่เรือนเขาไปเบิด
อืม โดย อืมอืมอืม ออกกำลังกายนำแหน่เจ้าก็ตื่นเช้ามา ผมว่าออกกำลังกายซอยพอน้องมีก็ได้เลย <laughs> อย่าออกกำลังกายว่าพอน้องมีก็คุดซอย
เจ็บผู้ป่วยเนี่ยน้อยนักมันจะเจ็บสิโซ่
เอาคนต้องคนเฮ็ดเวียกตลอดเนาะ
อืม
ออกกำลังกายจะได้ให้อยู่ซื่อนี่มันจะเป็นอะไร
อยู่ซื่อๆเลยเป็นมันเป็นโรคข่อย
เอามันเหือมันออกเด้เนาะ
แม่น
เฮ็ดเวียกไปนำก็ถือว่าเฮ็ดออกกำลังกายไปนำก็ดีได้พี่น้องเอ้ย
เขาขาย
ไปอยู่นอนซื่อนี่ห่วยมันจะมีอาการอะไร เนี่ยเพิ่นเฮ็ดก็มี จับเหล็กพร้อมเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย หลักการของพ่อน้องมีเพิ่น อีกบ่กี่มื้อก็ได้มุงได้เนาะ
คือบ่บ่เฮิงดอก
อืม ใกล้แล้วพี่น้องใส่ท่อใส่หยังเรียบร้อยแล้ว
ผมมาตกคอในไว้ก็ทำมันมัน
อืม
ขุด ขุดฮักมัน
โดยโดย
มาแล้วครับ
<laughs> หืม
เพิ่นมา
โดยโดย อืม ช่วงยามฝนนี่ลำบากเนาะ
ลำบากไม่เห็นยังไง
ลำบากเป็นหยังก็ลำบาก เข้าห้องน้ำห้องในก็ลำบาก
อืม
โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้ย นางเอกมาแต่เลี้ยงควาย อ้ากี่ต้มกี่คน เต็มส่งเบิดเลย เอาควายเข้าคอกแล้วบ่ <laughs> ไอ้น้องสอยมันกำลังมาพี่น้องเอ้ย อืม เอาเอา <laughs> มันจะเรื่องควาย เรื่องควายจากโต สองโต เออ <laughs> เลี้ยงควายเลี้ยงควายจะถ้าว่าได้ลูกกับปั้นกันคนพี่น้องเลย เอาไปเลี้ยงควายของตัวเองได้เนาะ เลี้ยงให้เพื่อน ว่าซะ อ่า <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ครับ
กินข้าวไปเลย ฮะ
กินกับต้มผัก
แล้วมาแต่เหนือผมบ่
กินข้าวต้มพัก อืม
บ่บ่บุญ
ฮะ
มาแต่เหนือผมบ่
ก่อยนะ
อืม
มาแต่ปุ๊ บ้านแดนแดนสวรรค์ดงสวรรค์ผู้
มาตรงสวรรค์
แม่น
สวรรค์
กำลังสิเมื่อแล้วบาทเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อนะพูดแล้ว
เออแต่มือเขามาแล้วผม
แม่น สี่หากสี่คืนแหละ อ่าเมื่อหา ขอเงินเมียก่อนบัดนี้
บ่ได้
เงินเบิดแหละ ขอเงินเมียมาเสียค่าห้องก่อน <laughs> เออ มาเปลี่ยนส่งเปลี่ยนเสื้อก่อนพี่น้องเลยมาลายมือเลย อ่า กลับจนเมื่อยกลับแล้วส่งก็ได้ <laughs> อืม เออไปอันซื้อดินดอนให้เพื่อนอยู่พุ่น ปลูกเฮือนให้เพื่อนอยู่ทางบ้านแดนสวรรค์ดงสวรรค์ ช่วงหน้าฝนก็ยังลำบากแน่เทือนซานก็
โอ้แถวนั้นนี่เจ๊กแล้วแถวนั้น
อ่า พายุเข้า <laughs> สองสามมื้อเนาะสองมื้อขึ้นหลัง บ่มีเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเขาก็นอนแต่อยู่เฮือนแล้ว
บ้านมาเชิญนี่ก็ยังเดินยังยังบ่ได้เลย
อืม อืม เป็นอยู่บ่เจ้าก่อ
หึ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ่
<laughs> บ่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เนาะ
แม่น
เบิ่งคือสิบ่มีแฮงซ้ำเจ้าเนาะ
แห้งแล้วเราก็มาเฮ็ดเวียก
ฮะ
มันก็มาแต่เฮ็ดเวียกมันเลยเมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่ อืม กินเผ็ดกินหยังอยู่บ่เจ้า
กินอยู่
อืม กินเค็มยังกินเนาะ
กินได้อยู่
อืม นี่คือพ่อน้องมีนี่ น้อยนักสิได้เจ็บได้โชว์หรอ ตื่นสามารถไปอย่างเดียว
เห็นดอกอยู่เฮือนกับบ่
อืม
เก็บบ่บ่อันนี้ดอก
หาเงินเราพี่น้องเลย หาเงินเลี้ยงลูก ตอนนั้นลูกก็เลี้ยงคืนดอกบ่โดนดอก <laughs> โอ้ยลูกเฮียนบ่สุขุสุคนเนาะมักลูกเจ้ามักเฮียนเนาะ
เรียนหมดนะ
อืม อืม
เอาหาอะไรเงินหาน้ำน้ำมันหาอะไร
อืม
เรียนจบแล้วหาโลดหากัน
อืม ปูนนี่น่าจะบ่พออีกห้าสอบพี่น้องกันเนาะต้องสาบ เดี๋ยวมารอบหน้า ปูนนี่ซื้อมาให้ ลองเบิ่งตัวจริงก่อนพี่น้องเลย อืม
ต้นอะไรที่เจ้าซื้อ
แต่ก็เขาลืมไป มีบินอยู่นะ ต้นเท่าไหร่
ฮอดบ่สามล้าน
บ่ฮอดนะ
บ่ฮอดบ่ บ่ฮอดแล้วแสดงว่ามันลงแล้วปูน
จักเท่าไหร่บินมีบินอยู่เพิ่นส่งให้อยู่ ปูนเขียว หนึ่งโตนหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าสิบ
ล้านเจ็ด บ่มันก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นบ่
สองแสน
หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าสิบพัน ถึกต้นหนึ่ง แปดสิบเจ็ดพันห้าร้อย เคยถือสอบหนึ่งแปดสิบเจ็ดพันห้าร้อย จากแล้วเดี๋ยวนี้เนาะย้ำคืนอีกเนาะ
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> เครื่องแต่ละเทื่อนะบริคือเก่าแล้วพี่น้องซื้อไป
คือเก่าเลย
อืม
ตัวขึ้นสองแสน
อ่า พี่น้องอันนี้ก็มาแวะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ทาง พี่เลิศสุพรรณพี่น้องเนาะที่เป็นเจ้าภาพ อ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะเฮ็ดเทือนเออเฮ็ดห้องน้ำให้กับน้องสร้อยเนาะ อ่า ทางพี่ เลิศหรือว่าป้าเลิศเพิ่นก็หลายครอบครัวเนาะเพิ่นก็ได้ สดซอยพี่น้องก็คือน้องเบี้ยงก็ขึ้นเป็นหลังเลยเนาะแล้วก็ทางบาตุกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ สาธุอนุโมทนานำทาง พี่เลิศสุพรรณเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเด้อสร้างๆเด้อเฮาขอเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาแวะเวียนเยี่ยมยามใหม่เนาะ อ่าไปก่อนเด้อทั้งอ้ายน้อง
โดยโดย
สร้อยเนาะสบายดี
โชคดีโชคดี
โดยสบายดี
โดย สบายดี
โดยโดยโดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตเดินทางก่อนเนาะเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ สามโมงครึ่งเนาะเพื่อจะฮอดสวรรค์ก็ อีกประมาณ สองหรือสามชั่วโมงเนาะคอยเมื่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องสอบเพิ่นกำลังมาแต่ เลี้ยงควายเนาะ เป็นจังไดเมื่อยมึนอยู่บ่ สบายดีเนาะ
สบายดี
ครัวตู้
<laughs>
<laughs> เออ ครัวตู้พี่น้องเอ้ยเนาะจักโตสองโตติ
โดย
เออ อืม ยังบ่ได้เข้าคอกอยู่บ่
ยังยังกินบ่อิ่มก็เลยบ่ได้เข้า
ยังกินบ่อิ่มอยู่
โดย
อ่า <laughs> เอาจ้าพี่น้องเอ้ย ทั้งบ่าวเมื่อก่อนเด้อเสยเด้อ
<laughs> โดย
พอดีแวะมาเบิ่งทั้งอ้ายเพิ่นกำลังหอยช่องน้ำสิแล้วเนาะ
โดย
ถ่ายแล้วแต่เป็นความจริงแล้วจังหน่อยละมุงโน่นยังกะ อ่าตั้งคุดของน้ำกับบ่โดนล็อกแป๊บเดียวเนาะ
โดย
อ่า โอเคจ้ะบ่มีหยังหลายคลิปนี้เนาะมาเยี่ยมมายามตามข่าวซื่อเนาะ เมื่อก่อนเมื่อหน้ามาหาใหม่เด้อ
โดย
สบายดีเนาะ
สบายดี
โดยโดยโดย ไปจ้ะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบุญก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้มาเยี่ยมยามน้องซอยอยู่เฮือนอยู่ซานอืม อ่ามีแต่เบิ่งทั้งสะอาดสร้างเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
จังได๋ก็ค่อยว่ากันพี่น้องอุปกรณ์ก็ยังครบเนาะ
แม่น
อืม อ่าเราพี่น้องอ้ายเจ้าก็รู้สึกเมื่อยๆเนาะ เบิ่งแล้วคือเมื่อยครับ
เมื่อยแล้ววินหัว
เวียนหัวบ่
แม่
อืมสิเป็นคือกันกับเจ้าอยู่บ่นี่เนาะ
<laughs> บ่จัก
ฮะ
จักแหล้ว
โอ้ยพอย่ามาเรากินข้าวแน่เรามากินข้าว หากินข้าวกินน้ำ อืม กินข้าวตรงเวลากินอาหารเป็นประโยชน์
ก็เอิ้นกินอยู่บ่เอิ้นกินตลอดแต่เราบ่ลุกมากิน
อืม แต่ไปหักโหมตัวเองได้เนาะ มีหยังก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองก่อนกินข้าวให้มัน แซ่บอร่อย อ่า เฮ็ดคือเราเฮ็ดกินมันน่ะคือสิแซ่บอยู่ลาบเทาใส่หอยเนาะแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> สดน้ำกโกกบ่
<laughs>
<laughs> อันนี้บ่ควายน่ะ
แม่น
เออมาเองเหรอบ่โถงโซนพูเนาะ
มันเป็นเปียก
เป็นเปี้ย
โดย
อ่าคั่วก็เป็นเปี้ยบาดนี้
ซักยาแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่ามันบ่ดี
อ่า เป็นคือคนแท้บาด <laughs> ไอ้เป็นยังไง เอ้ยไปซะลาก่อนเนาะบ๊ายบาย
โดยล่ะ
บ๊ายบายสู้ๆเด้อ
โดย
ห้ามหักโหมตัวเองกินข้าวตรงเวลาเด้อ
โดย
อ่าสดใสนี่ตลอดไป มามื้อหน้าบ่สดใสนี่ถือไปแซ่แล้ว <laughs> เอ้ยเอาหยอกน้องซอยพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาเพียงสมีก่อนพบกันคลิปหน้าเนาะ อ่าสบายดีพี่น้องวัดสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอจบคลิปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายเลยและสวัสดีวัดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะ พี่พี่น้องเอ้ย น้องมี มาแล้วบาทนี่ ยางจึงจึงบ่จะฮอดเฮือน เมื่อยแห้ง อ๋อโธ่เอาสบายดี
โดยสบายดี
อ๋อมาแต่ไส
มาแต่เลี้ยงงัว
แต่เลี้ยงงัว
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยบ่เห็นน้องมีในลุกแบบนี้จักเทื่อ มาบัดนี้เขาก็เห็นบาทนี่พี่น้องเอ้ย อ่า หาบยังมานี่แบกยังมา
หน่อไม้
ทำไม อ๋อไปหาเองเลย
โดย <laughs> เลี้ยงงัวหาหน่อไม้เลย
เลี้ยงงัวหาหน่อไม้เลย อ่าเจ้าเมื่อยวะ
เมื่อย <laughs> เมื่อยแฮงย่างจนสิบ่ฮอดเรือนเลย
เออพี่น้องเอ้ยบาบุญก็สร้างถามเนาะเมื่อยแล้วเบิ่งสีหน้าแล้วกว่าน่ะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยไกลแล้วไปเนาะ
โดยไกล
ไปกับไผ
กับน้องเพิ่นไล่มาตำหลังไล่งัวมา
อื ม
น้องแบกเอาหน่อไม้มาก่อน
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะชีวิต ของน้อง หมีเนาะ อ่า แต่ชีวิตแต่ละมื้อก็คือวันธรรมดาก็ไปเรียน เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ ไปเลี้ยงงัว
โดย
แล้วก็หาหน่อไม้มาเลย หามาขายหรือมาแกง
หามาต้ม
หามาต้มกิน
แม่น
เออเอาเอาพี่น้องเลย
เลิกบิ๊กตัว
เออโหเนาะ สภาพพี่น้องเบิ่งสภาพน้องหมีให้พี่น้องได้เห็นตอน เราไม่แต่ทำงานเออมาแต่เลี้ยงงัว เป็นเด็กเลี้ยงงัวเป็นเด็กบ้านๆเนาะ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเลย เนาะ เอาเนาะกะ มารอบนี้กะได้ ถึงเลขเนาะเจ้าก็เนาะ ถึงเลขน้ำเบายาวป่ะ
โดย
<laughs> โดยโดยดีใจน้ำเนาะกับทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้แนมเห็นเนาะความตั้งมุกตั้งใจของน้องเขาแหละเนาะ ความขยันหมั่นเพียรเนาะ ก็อยากให้น้องเฮ็ดแบบนี้ตลอดไปเด้อ เอ่อเลี้ยง
โดย
เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแล้วก็ตั้งมุกตั้งใจเฮียนพี่น้องเอ้ย แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์กันนี่แหละ ชีวิตของน้องมีก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หาไปหาเลี้ยงงัวหาหน่อไม้ตามป่าตามดง อืม ไปพุ่นบ่ย่านผู้บ่าวลัดทางบ่
<laughs> บ่มีผู้บ่าวดอก
ฮะ โอ้บ่ได้แล้วเนาะแม่เนาะ แม่จะบ่ย่านบ่ มีลูกสาวงามปานนี้ไปหาเลี้ยงงัวตามป่าตามดงห่วย ผู้บ่าวลัดทางเด้
<laughs> ไปกับน้องนี่บ่มีดอก
อ่า
น้องสองคน
อ่า ขอปลารีบๆพุ่นแล้วเนาะ อืม เอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจะได้กะสู้ๆได้อน้องเด้อ อ่าทั้งอ้ายก็สิได้เมื่อก่อนบัดนี้เนาะมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตมาเบิ่งห้องน้ำน้องซอยเพิ่น
โดย
พอเจ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ ขุดบัดขุดขุดซอยลาวเด้อ
เมื่อย เมื่อยเลี้ยงงูเลยขุดหนองน้ำ
เมื่อยแล้วยังง่วงบ่แห้งแล้วเนาะ
โดย
เออเอาเอาเอาสู้ๆเนาะไปก่อนซะเนาะ
โดยสบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะพาโทลูกของน้องหมีพี่น้องเอ้ย <laughs>